สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวงใบ Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวมีนลัคนามีนนะครับในช่วงของ ครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคม 2565 นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มเป็นเช่นไรนะครับไพ่ถูกเปิดเอาไว้หมดแล้วนะครับขออนุญาตเปิดไพ่ก่อนเลยเพื่อสะดวกรวดเร็วในการทำนายดวงนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีไปได้ที่ user Boopaya 59เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ส่วนอิทธิพลใต้ไพ่ที่ไม่ได้โชว์นะครับเป็นไพ่2เหรียญนะ ทีนี้เรามาดูกันนะว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับถ้าเห็นไพ่ลายไม่ต้องกังวลนั่นหมายถึงว่าเป็นไพ่ของคำแนะนำนะครับไม่ใช่เป็นไพ่ลายนะอย่าเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าอิทธิพลของไพ่ลายมันก็ต้องขึ้นมาเป็นเรื่องปกติเพื่อเราจะได้มีแนวทางในการป้องกันหรือแก้ไขนั่นเองนะครับ อิทธิพลของชาวมีนลัคนามีนนะครับในช่วงของเดือนนี้มีไพ่8ถ้วยปรากฏขึ้นมาเป็นไพ่ใบแรก ชาวมีนลัคนามีนนะครับอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการที่ตัวคุณค่อนข้างที่จะอาจจะมีความเบื่อหน่ายก็แล้วแต่หรือเป็นความอึดอัดใจนะครับหรือเป็นแบบแรงกระตุ้น pressure บางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากจะเริ่มต้นในสิ่งใหม่สิ่งที่ดีกว่าเดิมในที่ที่เป็นอยู่ก็ได้เช่นกันอาจจะเกิดภาวะความกดดันก็ดีนะครับเป็นในเรื่องของความอิ่มตัวก็ได้หรือเป็นในลักษณะของความไม่ได้ดั่งใจนะครับหรืออยู่ไปแล้วมันไม่มีอนาคตมันมีลักษณะของการที่ตัวคุณเองอยากจะแสวงหาในสิ่งอื่นที่ดีกว่า ถ้าเราย้อนกลับไปดูในดวงชะตามันตรงกับไพ่ใบ8ถ้วยเลยดวงชะตาของคุณคือดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัวโคจรเข้าสู่เรือนวินาศวินาศแปลว่าอะไรวินาศแปลว่าถิ่นแดนไกลวินาศแปลว่าพังทลายวินาศแปลว่าการแบบจบเพื่อการเริ่มต้น นี่เลย8ถ้วยคือคล้ายๆภพวินาศเลยแปลว่าคุณอยากจะแสวงหาสิ่งอื่นเพราะคุณรู้สึกอึดอัดคุณรู้สึกเหมือนแบบอยู่ที่เดิมแล้วมันเหนื่อยอ่ะอยู่ที่เดิมแล้วมันไม่มีอะไรที่มันดีเลยคุณเลยอยากจะหาที่อื่นหรือมันมีปัญหาแล้วเราก็แบกรับมันมานานเหลือเกินละเราเลยอยากจะเปลี่ยนแปลงก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้คือละทิ้งสิ่งเก่าเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ดีกว่านะครับอันนี้คือ keyword ของไพ่8ถ้วยนั่นเองดังนั้นเนี่ยคือคุณไม่ต้องกลัวนะครับถ้าคุณคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนไปเถอะเพราะดวงชะตามันบอกว่าคุณเปลี่ยนแปลงแล้วมันจะดีขึ้นก็เปลี่ยนแปลงนะครับแต่อย่าเพิ่งคาดหวังมากจนเกินไปในช่วงของเดือนมกรา นะครับถึงแม้มันอาจจะมีโอกาสในทิศทางที่ดีแต่ถ้าคาดหวังเกินไปเราก็ผิดหวังเราแค่ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุดแล้วมันจะมีผลลัพธ์ที่ดีตามมาภายหลังเองนะครับอย่ามัวแต่นอยอย่ามัวแต่คาดหวังจนเกินไปนะครับเราควรโฟกัสในสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราเป็นอย่าไปคิดว่าโอ้เราอยากจะได้แบบนั้นเราจะได้แบบนี้เหมือนคนอื่นเขาบ้างอะไรแบบนี้จังหวะของคุณมีแน่นอนแต่ไม่ใช่ช่วงเดือนมกราช่วงคุณจะได้คือช่วงเดือนมีนาต่อเมษานะครับเป็นช่วงจังหวะนั้นอันนี้คือบอกนิดๆคือดาวประจำตัวคุณต้องออกจากภพวินาศเข้าสู่ทับลัคนาของคุณเป็นตำแหน่งเกษตรบดีนะครับอยู่ในราศีมีนคุณถึงจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาแล้วสำเร็จถึงแม้เราไม่ต้องรอขนาดนั้นหรอกเพราะในช่วงของเดือนนี้มันก็มีความสำเร็จได้อย่างที่คุณต้องการนะจากไพ่6ไม้นั่นเองเพียงแต่คุณต้องอดทนและรอคอยสักนิดหนึ่งไงอย่าเพิ่งไปแบบคิดมากอย่าเพิ่งไปแบบจะต้องเอาตอนนั้นให้ได้อะไรแบบนี้คือความสำเร็จมันเข้าข้างคุณอยู่แล้วแหละเพียงแต่คุณต้องใช้จังหวะใช้โอกาสเพราะถ้าเกิดคุณมีแต่แบบวิตกกังวลมีแต่คิดมากมีแต่ระแวงกับสิ่งต่างๆเกินไปเนี่ยนะครับการไปก็ไม่มีความสุขมันไปแล้วมันก็ไม่ได้ดีกว่าเดิมเพราะอะไรครับคุณมัวแต่กดดันตัวเอง แฮงแมนความกดดันนะครับแล้วก็สี่ถ้วยคือการแบบคิดที่อยากจะไปตรงนั้นดีกว่าตรงนี้ดีกว่าอะไรแบบนี้นะครับอย่าไปคิดแบบนั้นมากจนเกินไปคือคิดได้แหละคิดไปอนาคตข้างหน้ามองไประยะยาวอย่ามองแต่แค่ว่าไปตรงนั้นแล้วจะดีไปตรงนี้แล้วจะดีทุกอย่างเนี่ยบางทีแล้วนะดวงมันไม่ดีนะคุณไปไหนมันก็ไม่ดีนะครับเขาเรียกว่าหนีเสือปะจระเข้นะผมเคยเจอแล้วแบบนี้เลยนะครับคิดว่าตรงนั้นจะดีกว่าเอาไปตรงนั้นพอไปตรงนั้นปุ๊บเอาแย่กว่าเดิมอีกนะครับดังนั้นเนี่ยคืออยากจะบอกชาวมีนว่า คืออย่าไปคาดหวังนะเนี่ยคาดหวังเนี่ยกำลังหลับฝันเนี่ยสามถ้วยมันอยู่ตรงหน้าไม่สนใจไปสนใจในสิ่งที่ตัวเองฝันเนี่ยมันคือฝันได้แหละแต่อย่าคาดหวังไงเพราะความคาดหวังมันจะทำร้ายตัวเราเองมากเลยนะครับเพราะถ้าเกิดมันไม่เป็นไปในสิ่งที่เราหวังเอาไว้เนี่ยเราจะเสีย mindset ของตัวเองเสียในลักษณะของความเป็นตัวเองสูญเสียความเป็นตัวเองไปหมดความมั่นใจไปอ้าวฉันคิดผิดเหรอเนี่ยเราก็จะไม่กล้าตัดสินใจอีกนะครับดังนั้นเนี่ยมันมีผลต่อ mindset มากเลยนะครับสำหรับชาวมีนเนาะถ้ามันยังไม่ดีเนี่ยเราคิดว่าตัวเองทนได้ก็ทนไปก่อนแต่ถ้าทนไม่ได้แล้วจริงๆคือวินาศมันว่าพังทลายมันแปลว่าจบเนี่ยดวงมันบังคับให้คุณต้องจบคุณก็ต้องจบมันไปเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ก็เริ่มต้นใหม่ไม่ต้องคิดมากเพราะดวงมันเป็นแบบนี้เราก็ต้องแบบนี้เพราะแฮงแมนมันคือความอึดอัดใจมันคือความที่เราเหนื่อยละกับการที่จะต้องทนอยู่ตรงนี้เพราะอะไรครับเพราะคุณอาจจะมีปัญหานะครับกับเพื่อนร่วมงานในองค์กรหรืออาจจะมีคนขัดแข้งขัดขาเราเนี่ยมีคนคอยโจมตีเราอยู่ Five of Swords นะครับมันหมายถึงว่าคุณอาจจะมีปัญหาบางคนอาจจะมีปัญหากับเจ้านายได้ด้วยนะเพราะไพ่ใบนี้แปลว่าระมัดระวังผู้หลักผู้ใหญ่จะเพ่งเล็งเรานิดหนึ่งนะเราจะมีปัญหาความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่แต่ถ้าเราอดทนและเราไม่ยอม เราต่อสู้ไม่ใช่ไม่ยอมลงให้ผู้ใหญ่นะครับแต่หมายความว่าอดทนและไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา เพราะว่าเรามีศักยภาพเราก็โชว์ศักยภาพไปเลยทำอะไรให้มันทุกอย่างให้มันดีแต่อย่าโชว์มากเกินไปนะครับเพราะดาวประจำตัวอยู่ภพวินาศบางทีแล้วมันยังไม่ใช่จังหวะของคุณนะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอดทนให้มากนะสำหรับชาวมีนเนาะ แต่ถ้าอดทนไม่ได้ก็เปลี่ยนแปลงมันไปบางทีมันอาจจะมีผลลัพธ์ที่ดีรอคุณอยู่ในอนาคตข้างหน้าจากไพ่6ไม้นั่นเองถ้าคุณใช้สติเนี่ยรับรองคุณผ่านแน่นอนเพราะว่าอิทธิพลของดาวประจำตัวของชาวมีนลัคนามีนคือดาวพฤหัสบดีนะครับเป็นดาวแห่งความรู้สติความคิดความชำนาญคุณมีของที่ดีอยู่ในตัวนะ แค่คุณเอามาใช้ให้ถูกต้องถูกเวลานะแค่นั้นเองอ่ะทุกอย่างมันก็ลื่นไปหมดละไม่จำเป็นเลยอย่าไปคาดหวังกับสิ่งที่มันเป็นเพราะคุณคาดหวังคุณก็จะติดกับตัวเองจนเกินไปเพราะว่าอะไรครับฟ้าเขาให้คุณอยู่ข้างหลังแต่คุณจะมาอยู่ข้างหน้ามันก็มีแต่ปัญหาเท่านั้นแหละเห็นไหมมีปัญหาเพราะอะไรเขารู้แผนการเราหมดเลยนะครับ เราตกมาตายได้นะดังนั้นเนี่ยทำอะไรต้องใช้ความอดทนความพยายามต่อสู้ไปอีกสักหน่อยหนึ่งอย่าคิดว่าอยู่ตรงนี้ไม่ได้จะไปอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นไม่ได้จะอยู่ไปตรงนี้เปลี่ยนแปลงคุณก็ต้องเปลี่ยนอยู่เงี้ยวิ่งเป็นรอบอยู่เงี้ยมันสุดท้ายมันไม่มีอะไรดีเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยคือจิตใต้สำนึกคุณอ่ะก็อยากจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเห็นไหมไพ่สองเหรียญเนี่ย สองเหรียญหมายถึงการเงินแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องการเงินมันแปลว่าการเปลี่ยนกลับไปกลับมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ก็จะกลับมาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ไม่ได้จะกลับไปอยู่ตรงนั้นมันรู้สึกว่าตรงนี้ไม่ดีจะไปอยู่ตรงนั้นตรงนั้นไม่ดีจะไปอยู่ตรงนี้มันเลยแบบใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเพราะ ดาวพฤหัสบดีที่โคจรอยู่ในราศีกุมเนี่ยเขาเรียกว่าปีขานนะครับจะเป็นปีที่ค่อนข้างใช้อารมณ์กับการคิดการตัดสินใจอยู่ตรงนั้นด้วยเพราะว่า จะมีฤกษ์หนึ่งชื่อ จำชื่อฤกษ์ไม่ได้นะครับน่าจะเป็นฤกษ์ที่เกี่ยวข้องกับเพชฌฆาตฤกษ์ด้วยเป็นฤกษ์ที่ใช้อารมณ์กับการคิดการตัดสินใจและอยู่ในราศีธาตุลมคือไปไปมามาคืออยู่ตรงนี้ไม่ได้ก็จะไปตรงนั้นมันเป็นเรื่องของการใช้อารมณ์ดังนั้นอย่าใช้อารมณ์มากจนเกินไปมันกดดันมากกับการที่เราใช้อารมณ์นะครับในการตัดสินใจเพราะอยู่ตรงนั้นไม่ได้วินาศมันว่าพังทลายมันบังคับให้คุณต้องจบทุกอย่างลงดังนั้นคุณก็ถ้าไม่อยากเปลี่ยนอะไรมากจนเกินไปก็พยายามอดทนและต่อสู้ไปใช้ในเรื่องของสติความรู้ของคุณให้ดีแล้วคุณจะสามารถหาทางออกได้ คือปัญหามันมีเข้ามาแต่คุณจะสามารถ เอาชนะมันได้แหละเพราะอะไรมีไพ่สเตนนะ ไพ่ Strength เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าคุณสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อยู่หมัดเลย เอาอยู่แน่นอน เพราะว่าอะไรความสำเร็จก็เข้าข้างคุณนะครับ ถ้าคุณใช้สติในการดำเนินชีวิตกับการงานการ ทำทุกอย่างเนี่ยจะประสบความสำเร็จหมดเลย อยู่ที่ว่าตัวคุณเนี่ยจะรู้จังหวะและรู้โอกาสมากแค่ไหน ผมบอกไปแล้วว่าดวงคุณจะดีในช่วงเดือนมีนาและเมษา แต่ถ้าคุณยังฝืนดื้อดึงดันอยู่เนี่ย มันก็ต้องเป็นไปตามดวงนะ เพราะจะมีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์มาบอกอาจารย์ไม่ทันแล้ว คำว่าไม่ทันแล้วเนี่ยก็หมายถึงว่า เขาเรียกว่าอารมณ์เหนือเหตุผลถูกไหมครับ อิทธิพลของไพ่ Strength มาบ่งบอกว่าไม่ว่าปัญหาสิ่งไหนที่มันใหญ่ คุณสามารถเอาชนะมันได้ควบคุมมันได้ เห็นไหมครับ ผู้หญิงคนนี้เนี่ย ผู้หญิงคนนี้ตามไพ่เลยนะ ดูดีๆนะครับ ผู้หญิงคนนี้มี infinity อยู่บนหัวแปลว่าอะไรครับ เธอสามารถที่จะมีไอเดีย มีความคิด มีจินตนาการ มีการปรับเปลี่ยน มีการเปลี่ยนแปลงไม่สิ้นสุด มีไอเดีย มีความคิดเยอะแยะมากมาย เอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้ เพราะไพ่ ผู้หญิงคนนี้เป็นแค่นารี แต่ไปง้างปากสิงโตที่เป็นเจ้าป่า เขาหมายความว่าไพ่มันเปรียบเทียบว่าตีปริศนาออกมาว่าคุณสามารถควบคุมสถานการณ์ ในลักษณะของการที่คุณมีปัญหาสิ่งใด คุณจะสามารถแก้ไขมันได้ ถ้าคุณมีสติ เห็นไหม สติมันคือ infinity ความคิดที่ไม่หยุดยั้งที่คุณจะสามารถแก้ไขมันได้ ดวงมันบอกว่าคุณสามารถแก้ไขได้ คุณก็มีสติสิ แล้วคุณก็แก้ไขมัน เดี๋ยวมันก็สำเร็จ ถ้าคุณไม่ยอมแพ้นะครับ คุณมีสติในการแก้ไขมันก็จะแก้ไขได้ และประสบความสำเร็จอย่างที่คุณต้องการนะครับ เพราะมีไพ่6ไม้ด้วย ดังนั้นเนี่ยเห็นไหม ถ้าเราฟังไพ่ตั้งแต่แรกจนจบคุณจะเข้าใจ แต่คุณเห็นแต่ไพ่ลายแล้วคุณปิดไปเลยเนี่ย แล้วเมื่อไหร่คุณจะแก้ไขมันได้สักทีล่ะ เพราะคุณไม่ยอมฟังแต่คุณฟังแต่สิ่งที่ดีเกินไป คุณไม่ยอมรับในสิ่งที่มันไม่ดีเลย คำว่าไม่ดีมันแปลว่าไม่ใช่ว่าไม่ดี แต่มันเป็นไพ่ของการแนะนำเห็นไหมครับ ผมพยายามแนะนำ แก้ไขปัญหาให้กับคุณเห็นไหมครับแทบจะดูส่วนตัวอยู่แล้วอะนะครับ แต่บางคนอาจจะมีแบบ ปัญหาที่ใหญ่โตกว่านี้อาจจะต้องปรึกษาอันนี้ก็เข้าใจนะครับประมาณนี้เนาะก็ค่อยๆแก้ไปแล้วคุณจะแก้ไขมันได้นะครับปลดปล่อยพลังงานทุกสิ่งทุกอย่างได้ judgment คือไพ่ของการปลดปล่อยพลังงาน การเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดความสำเร็จเห็นไหมครับ ความสำเร็จมันเข้าข้างคุณอยู่แล้ว ปัญหาต่างๆ คุณจะสามารถแก้ไขได้และเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นชีวิตที่ดี judgment หมายถึงการเปลี่ยนแปลงแล้วก็อะไรที่มันเข้ามาแบบกระทันหันน่ะ ประมาณนั้นนะครับ บางทีปัญหาต่างๆ มันอาจจะแก้ไขได้ โดยที่เราอาจจะไม่ต้องใช้พละกำลังมากจนเกินไป มันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ดีขึ้นนะครับ เพียงแต่เรามีสติในการดำเนินชีวิตทุกอย่างมันจะหลุด มันจะแก้ไขได้หมด เพราะไพ่ judgment หมายถึงการหลุดพ้น เห็นไหมครับ ปัญหาของคุณมันมีแต่คุณก็หลุดพ้นได้จากไพ่ judgment นั่นเองนะครับ ทีนี้มันมีไพ่ Devil ขึ้นมาด้วยระมัดระวังในเรื่องของคนทำอะไรที่ไม่ชัดเจนกับคุณหรือมีปัญหากับคุณกดดันกับคุณแบบนี้นั่นแหละก็ไม่ต้องกังวลมากจนเกินไปคุณสามารถเอาชนะเขาได้เพราะมันมีไพ่ของการเอาชนะเขาอาจจะแพ้ภัยตัวเขาไปเอง Judgment หมายถึงว่าเขาสามารถจะแพ้ภัยตัวเองไปเขาจะได้รับเวรรับกรรมของเขาเองดังนั้นไม่ต้องกังวลมากจนเกินไปนะครับเข้าใจว่าคุณอาจจะถูกกดดันถูกกระทำมาเยอะแต่ถ้าคุณอดทนได้เขาจะถูกรับกรรมของเขาไปเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้าง อิทธิพลการเงินของชาวมีนลัคนามีนนะครับมีไพ่ Seven of Pentacles ตอนนี้คุณอาจจะหมุนเงินไปอีกสักพักหนึ่งนะค่อนข้างที่จะเดินชนเดือนสักนิดนึงหมุนเงินไปอีกสักหน่อยหนึ่งแต่สุดท้ายคุณจะประสบความสำเร็จได้เพราะมีไพ่7เหรียญ7เหรียญหมายถึงลักษณะของการที่คุณนั้นลงทุนอะไรไว้คุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดีมากขึ้นคุณทำงานมากขึ้นคุณจะได้รับผลประโยชน์ตอบแทนที่มากขึ้นแต่ตอนนี้มันอาจจะต้องหมุนเงินไปอีกสักระยะหนึ่งก็ไม่เป็นไรแต่สุดท้ายคุณจะได้เงินที่มีความมั่นคงในระดับหนึ่งถึงแม้มันจะไม่ได้หวือหวาแบบ9เหรียญ10เหรียญแต่คุณก็มีโอกาสที่จะมีการเงินที่ประสบความสำเร็จได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ7เต็ม10อะมันก็ค่อนข้างแบบโอเคแหละเนาะไม่ได้ฝืดเคืองไม่ได้แบบมีปัญหาขนาดนั้นแต่ถ้าคุณต้องการที่จะหมุนเงินเพราะคุณอาจจะแบบมีการติดทำธุรกิจอะไรแบบนี้มันต้องใช้เงินในการลงทุนเพิ่มเติมแบบนี้มันก็อาจจะมีการกู้หนี้ยืมสินกันบ้างนะครับคุณอาจจะทำสินเชื่อผ่านนะใครที่รอคอยในการกู้เงินเนี่ยจะโอเคแหละคุณจะได้เงินตรงนี้นะครับและใครที่ติดอยู่เงินมันอาจจะติดในช่วงจังหวะหนึ่งนะครับในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนมกราเนี่ยอาจจะมีเงินติดอยู่หมายถึงว่าแบบลงทุนไปแล้วอาจจะแบบขาดสภาพคล่องไปหรือการลงทุนแล้วมันได้รับผลตอบแทนที่เงียบไปจังหวะหนึ่งอะไรประมาณนี้แต่ถ้าคุณอดทนไปอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะกลับมามีแนวโน้มทิศทางที่โอเคมากขึ้นถึงแม้มันจะไม่ได้ขายดิบขายดีแต่มันก็ใจชื้นขึ้นมาได้แหละเพราะว่ามันเริ่มมีผลประกอบการนั้นที่เราอดทนรอคอยเนี่ยมันจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีแล้วนะครับเหมือนต้นไม้เนี่ยมันกำลังผลิตผลออกมา มันคล้ายๆแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนแบบเรากำลังจะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ตรงนี้เราได้แล้วนะครับมันใกล้จะถึงเวลาแล้วให้อดทนรอคอยอีกนิดหนึ่งแล้วคุณจะประสบความสำเร็จคุณสามารถหมุนเงินได้ดีเหมือนเดิมนะครับระมัดระวังใครมา ยืมเงินอย่าให้คนอื่นยืมเงินนะเดวิลเซ็นเอกสารสัญญาการเซ็นการกู้การค้ำต้องระมัดระวังใครจะร่วมหุ้นลงทุน ในลักษณะของการมีพันธมิตรถ้าลงทุนคนเดียวไม่เป็นไรแต่ถ้าลงทุนมีพันธมิตรต้องระมัดระวังสกรีนดูให้ดีก่อนเพราะเขาอาจจะ เขาอาจจะมาหลอกเราหรือเขาอาจจะแค่ต้องการผลประโยชน์จากเราเท่านั้นนะครับใครมาชวนลงทุนอย่าเพิ่งลงทุนในช่วงต้นถึงกลางเดือนมกราเดี๋ยวเรามาดู กลางถึงปลายเดือนอีกครั้งในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะทำให้เนาะแต่ช่วงนี้อย่าเพิ่งลงทุนร่วมนะครับแต่ลงทุนคนเดียวได้แต่อย่าลงทุนร่วมนะไม่งั้นคุณจะมีปัญหาภายหลังแต่ถ้าลงทุนหมายถึงว่าเซ็นสัญญาไปแล้วก็รอบคอบให้มากแล้วก็ตรวจสอบการเงินให้ดีนะครับก็อาจจะแก้ไขปัญหาได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูโชคลาภกันบ้างนะครับสำหรับชาวมีนลัคนามีนในช่วง ครึ่งแรกของเดือนมกรา ไพ่ใบแรก6เหรียญนะครับ10เหรียญโอ้การเงินโชคลาภมาแล้วนะ Tower โอเค อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ใครที่ลงทุนเอาไว้เนี่ยมีโอกาสได้รับผลตอบแทนได้รับผล return ได้รับผลปันผลที่ดีนะครับเพราะว่า10เหรียญปรากฏยังไงคุณก็มีเงินเหลือๆเลยนะครับจาก7เหรียญเนี่ยมันจะพัฒนาเป็น10เหรียญมีโชคมีลาภมีโอกาสถูกรางวัลแต่อย่า all in นะครับฟังแบบนี้วงเล็บนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังว่าอย่า all in เด็ดขาดเพราะมันมีไพ่ Tower นะ พังเลยนะครับตอนได้มันได้นะแต่ถ้าออกไม่ทันระวังนะพังเลยนะครับโดยเฉพาะคนที่ซื้อในลักษณะของสินทรัพย์ เกี่ยวข้องกับคริปโตเคอเรนซีนะครับบิตคอยน์อีเธเรียมต่างๆหรือเป็นในเรื่องของสกุลเงินดิจิทัลหรือเป็นเกี่ยวข้องกับหุ้นกองทุนต่างๆเนี่ยอย่า bet แบบอย่าลงทุนแบบ all in หรือทั้งหมดที่มีเด็ดขาดเลย ตอนมันได้อะมันได้ถึง10เหรียญแต่พอมันขาดทุนเนี่ยมันหมดเลยนะครับ Tower คือพังทลายล้างพอร์ตเลยนะ ต้องระมัดระวังแต่ถ้าเกิดใครที่มีเงินแบบลงทุนต่อเนื่องในระยะยาวอยู่แล้วเนี่ยจะได้กำไรนะครับเป็นช่วงจังหวะที่คุณ bet เงินเพิ่มเข้าไปแล้วคุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดีเพราะคุณอาจจะขายได้กำไรก่อนแล้วในช่วงแรกนะครับแล้วก็จะเติบโตและพัฒนาที่ดีขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแต่ถ้าเกิดคุณแบบเขาเรียกว่าล่ำซำในทางศัพท์ของเทคนิคของหุ้นและก็ของคริปโตเขาเรียกว่าล่ำซำนะครับอันนี้อาจจะ ขาดทุนขาดสภาพคล่องไปล้างพอร์ตเลยนะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะมันเป็นอาจจะเป็นจังหวะที่ขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้คือทำนายพยากรณ์ ล่วงหน้าเนาะก็อย่า all in ทั้งหมดนะ แต่คุณก็ได้กำไรที่ดีแหละส่วนใครที่อยากจะเขาเรียกว่าลงทุนในลักษณะของการไม่เรียกลงทุนสิเขาเรียกว่าลาภลอย ใครที่อยากจะลงทุนในลาภลอยเนี่ยนะครับก็อย่า all in นะ Tower ระวังจะขาดทุนนะครับก็มีโอกาสที่จะได้ถูกรางวัลค่อนข้างใหญ่แหละแต่ถ้าเกิดลงทุนมากเกินไปก็มีความเสี่ยงบริหารความเสี่ยงนะครับผมไม่ได้ชี้นำนะครับแต่ว่าหลายคนอาจจะอยากทราบว่าเลขเด่นนำเลขนำโชคต่างๆหรือเป็นแบบจะมีโชคลาภยังไงบ้างเนี่ยมีโอกาสมีโชคมีลาภจาก10เหรียญนั่นแหละถามว่ามาจากไหนมาจากเลขที่บ้านนะครับมีโอกาสมาจากเลขที่บ้านทำบุญให้มากมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จ Tower มาแปลว่าบางทีแล้วคุณอาจจะไปเสี่ยงในลักษณะของเลขที่ทะเบียนรถของ เลขที่บ้านเลขที่ทะเบียนรถของอะไรที่มันเกิดแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเกิดที่มันสิ่งเช่นถ้าสมมติว่ารถที่มันเคยเฉียวเคยชนน่ะลองเอาเลขทะเบียนนั้นน่ะมาซื้อบางทีอาจจะถูกก็ได้เช่นกันนะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะไปซื้อเลขที่บ้านที่มันแบบประสบเหตุเพศภัยบางสิ่งบางอย่างแต่เรากลับได้รับผลตรงนั้นลองเอาเลขที่บ้านของปัญหาของบ้านหลังนั้นที่มันมีปัญหาน่ะลองไปซื้อดูอาจจะมีรางวัล อาจถูกก็ได้เช่นกันแต่อย่างที่บอกนะบริหารความเสี่ยงนะครับไม่ได้ชี้นำนะแต่แค่แนะนำนะครับ เลขนำโชคของคุณคือเลขอะไรกันบ้างเนาะ เลขนำโชคนะครับคือเลข060นะครับ060นะครับหรือนำไปกลับก็ได้606หรือ660อะไรก็ได้แล้วแต่คุณจะนำไปกลับเลยนะหรือมีเลขในใจอย่างที่บอกว่าเป็นเลขที่บ้านนะครับหรือเลขที่ทะเบียนรถที่อาจจะเคยเฉียวชนหรืออะไรอย่างเงี้ยเกิดอุบัติเหตุต่างๆเนี่ยอาจจะเอาเลขเด่นนำโชคตรงนั้นหรือเจออุบัติเหตุเลขทะเบียนรถของคนนั้นน่ะลองเอาไปซื้อเสี่ยงโชคดูอาจจะมีโอกาสของการถูกรางวัลก็ได้เช่นกันพยายามทำบุญมากๆนิดนึงนะครับเพื่อต่อยอดผล ของคุณให้มันมีผลลัพธ์ที่ดีต่อในอนาคตข้างหน้าแต่บริหารความเสี่ยงสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ